เรียนรู้ เรื่องวิ ช่างคิดและช่างสังเกตเรียนรู้ด้วยความเข้าใจ เรียนรู้ด้วยความตั้งใจ บนโลกใบนี้ ที่สวยงาม
รายการช่างคิดช่างสังเกตโดยอพวช.
นี่ ฝึกรับของอยู่เหรอครับน้องชาย
โอ้ยไม่ใช่พี่ตั้มอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าฝึกรับขวดน้ำต่างหากเรา
<laughs>
เดี๋ยว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เขาไม่จะส่งจรวดขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศหรอก
จะบ้าเหรอเกตขวดน้ำเปล่าๆนี่จะลอยขึ้นไปบนอวกาศได้ไง
ได้เด็
มันก็ต้องมีแรงส่งสิเกตมันถึงจะขึ้นไปได้อะ
ก็แรงมือผมไง
นี่เดี๋ยวทำไมเราไม่ทำการทดลองปล่อยจรวดให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยอะ
ใช่พี่ตั้มใครบางคนนะจะได้หน้าแตก
แล้วจะคอยดู
คอยดูแล้วกัน
มันขึ้นไปไม่ได้หรอก
มันขึ้นได้
ไม่ได้
เดี๋ยวก็เอาน้ำสาดทั้งคู่เลยเหรอนี่ฐานยิงพร้อม
พร้อม
2 3เฮ้ยมันไม่มีทิศทางนี่มันไปตาม
เห็นไหมขวดน้ำเปล่าๆมันไม่ได้ผลหรอกเกต
ได้ดิ มันต้องมีอะไรผิดพลาดเดี๋ยวมา
เดี๋ยว
นี่พี่ว่านะเดี๋ยวเราต้องเติมน้ำเข้าไป
หรอโอเคงั้นลองดูกันดีกว่าแต่ว่าเราลองใส่น้ำให้หมดไปเลยเนาะ
ปฏิเทเทนะปฏิโทปฏิเทปฏิเท
เผื่อมันจะได้พุ่งกระฉูดปุดปี๊ด
นี่ถ้าเกิดว่ายิ่งน้ำยิ่งมากแล้วมันจะยิ่งไกลหรือเปล่า หนึ่ง จรวดแกนี่ขึ้นไปถึงยานอวกาศมากเลยแก
อ้าวแล้วใครบอกให้ใส่น้ำเต็ม One two three go โอ้ย
หนึ่ง
เฮ้ย
ไกลอ่ะเฮ้ยไกลอะน่ะ
แต่มันไม่มีทิศทางนี่มันไปตาม
อ้าว ไม่มีทิศทางเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
จรวด
ลองนึกถึงจรวดใช่ไหมจรวดเนี่ยมันมีหางเสือใช่ งั้นถ้าสมมติเราลองประดิษฐ์หางเสือมาติดกับขวดน้ำดูอะ
โอเคงั้น
เพื่อมันจะได้มีทิศทาง
งั้น
ขอเวลา 1 ชั่วโมง
บ้าง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราต้องทำการจดบันทึกด้วยนะว่าการทดลองแต่ละครั้งเนี่ยมันไปได้ไกลแค่ไหนแล้วก็ทิศทางมันยังไงงั้นเอ่ยไปเอาสมุด
ได้จดบันทึก
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวพวกเราไปทำ1 ชั่วโมงเจอกัน
ไป
โอเค
กฎข้อที่ 3 ของนิวตันกล่าวว่าแรงกิริยาเท่ากับแรงปฏิกิริยาครับน้องๆนั่นก็คือเมื่อเราปล่อยจรวดขวดน้ำให้พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าจะมีแรงสองแรงเกิดขึ้นนั่นก็คือแรงกิริยาที่เกิดจากแรงดันของอากาศที่อยู่ภายในขวดจรวดดันน้ำให้พุ่งออกมาจากทางด้านหลังแล้วเกิดเป็นแรงส่งซึ่งผลักให้จรวดเคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วยแรงปฏิกิริยานั่นเองครับ และสาเหตุที่เราต้องใส่น้ำเข้าไปภายในขวดหรือในจรวดนั้นก็เพราะว่าเพื่อให้ลมที่ถูกอัดเข้ามาภายในขวดจรวดออกมาได้ช้าลงนั่นเองครับ และการใส่น้ำเข้าไปมากๆแบบที่ทั้ง3คนทดลองเนี้ยจะเป็นการลดปริมาตรอากาศที่อยู่ภายในตัวจรวดให้น้อยลง นอกจากนี้ยังทำให้จรวดนั้นมีน้ำหนักมากขึ้นอีกด้วยดังนั้นเมื่อปล่อยจรวดก็จะทำให้จรวดพุ่งไปได้ไม่สูงแล้วก็ตกลงสู่พื้นอย่างรวดเร็วด้วยแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเองครับ ดังนั้นยิ่งวัตถุที่มีน้ำหนักมากและก็อยู่ในที่ที่สูงมากๆด้วยก็จะยิ่งทำให้วัตถุนั้นตกลงสู่พื้นด้วยความเร็วที่มากอีกด้วยครับมันก็เหมือนกับผลไม้ที่อยู่บนต้นไม้แล้วก็ตกลงสู่พื้นนั่นแหละครับน้องๆ
สมุดจดพร้อมแล้ว
จรวดพร้อม
ฐานส่งพร้อม
เสียบ
โอเคแล้ว
พร้อม
1
1 2
2 3
โอ้โห บ๊ายบาย
วิ่งไป เอา
ไม่ต้อง
เอาเป็นว่าสรุปการทดลอง
ไป
ทิศไหนก็ไม่รู้แล้ว
พุ่ง
ตามกระแสลมมากกว่าพี่ว่า
ใจเย็นๆครับเด็กๆเหตุผลของการทดลองเพื่อลองผิดลองถูกเพื่อหาเหตุผลและข้อสรุปที่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องที่เรากำลังสนใจอยู่ถ้าน้องๆทางบ้านจำตอนจรวดเมืองไทยบั้งไฟยโสธรได้แล้วก็ใช่แล้วล่ะครับ บั้งไฟที่เรารู้จักกันนั้นก็จัดเป็นจรวดอย่างหนึ่งครับน้องๆซึ่งประเพณีบุญบั้งไฟนั้นก็ถือเป็นความเชื่ออย่างหนึ่งของชาวอีสานที่สืบสานประเพณีกันมาอย่างยาวนานแล้วล่ะครับโดยมีความเชื่อว่าเมื่อถึงเดือน 5 หรือเดือนพฤษภาคมของทุกปีชาวไร่ชาวนาที่ต้องอาศัยฝนในการทำเกษตรกรรมเขาจะทำพิธีขอฝนด้วยการจุดบั้งไฟเพื่อเป็นการถวายพระยาแถนซึ่งก็เชื่อกันว่าคือเทวดาที่เป็นผู้ควบคุมน้ำฝนให้ประทานฝนตกลงมาแล้วส่วนประกอบสำคัญที่จะทำให้บั้งไฟพุ่งทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าได้นั้นก็มีเชื้อเพลิงประเภทถ่านดินประสิวแล้วก็น้ำเป็นส่วนประกอบหลักๆทำให้บั้งไฟพุ่งทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าได้ครับ การเคลื่อนที่ของบั้งไฟนี้จะไม่มีทิศทางครับน้องๆ บั้งไฟจะพุ่งขึ้นตามแรงส่งของการจุดระเบิด แล้วก็ลอยอยู่บนท้องฟ้าได้ตามจำนวนปริมาณเชื้อเพลิงที่บรรจุอยู่ภายใน ซึ่งผู้ที่จุดก็ไม่สามารถจะกำหนดจุดตกของบั้งไฟได้ และเมื่อเชื้อเพลิงหมด บั้งไฟก็จะตกลงสู่พื้นดินตามแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเอง ซึ่งจะตกลงมาบนหลังคาบ้านใครอันนี้ก็ต้องไปเคลียร์กันเอาเองละครับ
แต่ว่านะพี่ตามันต้องมีหางเสือ
หางเสือ แล้วจะทำยังไง เอาหางเสือมาติดเหรอ
ก็จรวดปกติมีหางเสือใช่ป่ะก็ลองเอาจรวดขวดน้ำเนี่ยมาติดหางเสือบ้างดีเผื่อจะได้มีทิศทางมากยิ่งขึ้นไง
เอางี้ เราไปถามผู้รู้เรื่องจรวดกันดีกว่า
ไปนาซาเลยเหรอ
ที่ไหน
ว้าวองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติคลอง 5 ปทุมธานี
โอเค
ไปกันเลยไหม
วิชานินจา
ไป let's go วายไปก็ได้
ช่วงหน้าตั้มเอ๋ยและเก็ตจะมาพาเราไปดูวิธีการทำจรวดขวดน้ำและศึกษาเรื่องของจรวดกันครับ
ช่างคิด ช่างสังเกต
การเดินทางไปยังอพวชนั้นสามารถใช้เส้นทางได้2เส้นทางหลักๆตามแต่จะสะดวกนะครับน้องๆ เส้นทางแรกก็คือถนนเลียบทางด่วนรามอินทราขึ้นทางด่วนเพื่อข้ามไปลงยังทางด่วนมอเตอร์เวย์วิ่งตรงไปสังเกตป้ายบอกทางจังหวัดนครนายกให้เลี้ยวซ้ายวนลงเพื่อจะเข้าสู่ถนนรังสิตนครนายกทีนี้พอวนลงมาแล้วนะครับก็สังเกตสะพานข้ามคลองเล็กๆพร้อมกับป้ายสีเขียวๆซ้ายมือที่เขียนว่าองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์อันนี้ก็ให้เลี้ยวเข้ามาตามทางประมาณ5กิโลเมตรและสังเกตป้ายขวามือที่เขียนว่าเทคโนธานีก็ให้เลี้ยวเข้าไปตามทางเลยนะครับแล้วน้องๆก็จะได้พบกับอาคารทรงสี่เหลี่ยมที่ออกแบบคล้ายๆกับลูกเต๋า2ลูกประกบกัน
องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติไปกันเถอะเร็วตามมา มาทำไมเหไอ้บ้านนาโนนน้องไม่ต้องกลับมามอง พี่ครับสวัสดีครับ พวกเราสามคนมาจากรายการ
ช่างคิด
ช่างสังเกต คือเรื่องของเรื่องครับมีอยู่ว่าเมื่อกี้เราเนี่ยได้ทดลองเล่นยิงจรวดขวดน้ำครับแต่ทำยังไงมันก็ไม่ขึ้นสักที เฮ้ยแล้วแต่ว่าพวกเราก็มีการจดบันทึกด้วยนะครับ
ใช่ค่ะนี่ค่ะ
อ๋อ แล้วตัวจรวดขวดน้ำที่น้องทำหน้าตาเป็นยังไงอะคะ
หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยครับ
ขวดเปล่าครับ
ขวดเปล่าแล้วก็ยิง กระจายค่ะ
ยิงกระจายเลย
ไปไหนก็ไม่รู้ค่ะ ไม่มีทิศไม่มีทางเลย
อ๋อ บันทึกอะไรไว้บ้างคะเนี่ย
ก็จด
ไหนขอดู
ทิศทางครับทิศทางที่ไป
นี่ค่ะ อันนี้ด้วยครับ นี่ด้วย อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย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 
ก็คืออันนี้ทดลองว่าแบบใส่น้ำเยอะใส่น้ำน้อ่ย
ใช
ลมเยอะลมน้อย
แล้วก็ลมเยอะลมน้อยเท่าไหร่
มาถึงที่นี่นี่คืออยากได้จรวดที่ยิงออกไปไกล
ครับผม
อยากได้ความรู้ด้วยค่ะว่าต้องทำยังไงเนี่ยถึงได้จรวดที่สมบูรณ์แบบที่สุดอย่างเงี้ย
ครับแล้วก็จรวดขวดน้ำเนี่ย น้ำเนี่ยมันมีความสำคัญยังไง
น้ำเป็นตัวสำคัญที่จะส่งให้จรวดของเราเนี่ยพุ่งไปได้ใกล้หรือไกลก็ขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำปริมาณน้ำที่พอดีนะครับสำหรับ จรวดโดยทั่วๆไปนะครับก็ประมาณนะฮะ1 ใน 3 ของขวดที่รับแรงดันนี้นะฮะสมมติว่าไอ้ขวดใบนี้นะครับเราแบ่งออกเป็น3ส่วนเท่ากันเราเติมน้ำเข้ามา1ส่วนครับน้ำนี่สำคัญมากเพราะว่าตัวน้ำนี่จะเป็นตัวชะลอที่จะให้อากาศที่เราอัดเข้าไปเนี่ยฮะ เคลื่อนที่ออกมาได้ช้าขึ้นฮะทำให้ช่วงเวลาที่จรวดพุ่งออกไปเนี่ยมีช่วงเวลาที่ยาวนานมากขึ้น
ปริมาณน้ำที่ใส่เข้าไป1 ใน 3 ของจรวดนี้ก็เป็นการเรียนรู้ทดลองและจดเอาไว้เป็นสถิติครับเพราะว่าความจริงแล้วเนี่ยยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนว่าปริมาณน้ำที่เหมาะสมเนี่ยมันควรจะเป็นเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของการปล่อยจรวดมากกว่าว่าต้องการให้ไปได้ไกลใกล้หรือว่าต้องการความแม่นยำครับ
พี่คะแล้วอย่าง
ไป
ครีบหางนี่มีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนอะคะ
โอ้ครีบหางนี่สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าครีบเนี่ย
หางเสือ
ใช่คล้ายๆหางเสือคือมันจะเป็นตัวประคองให้จรวดเนี่ยค่ะ สามารถพุ่ง ไปในอากาศอย่างสมบูรณ์คือแบบเสถียรภาพอะค่ะนิ่ง
อืม
อื
ถ้าไม่มีนะคะ
ม
ขวดอาจจะแบบ เป็นจรวดขี้เมาใช่เหมือนจรวดขี้เมา
คงเคง อ๋
เมื่อ
จะส่าย
อ
กี้ตอนยิงไปมันเป็นอย่างนี้ครับ
ไปอย่างนี้
ปุ๊บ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 
นี่
อ่ะ
มีปัจจัยอีกหลายอย่างที่มาทำให้เป็นอย่างนี้ แต่ถ้ามีครีบเนี่ยจะช่วยได้เยอะมากเลย
สาเหตุที่เราจะต้องติดครีบหางหรือว่าฟินให้กับจรวดนั้นก็เพราะอย่างนี้ครับน้องๆ เมื่อเราอัดอากาศเข้าไปภายในตัวจรวดอากาศนั้นจะเคลื่อนที่ไปทุกทิศทุกทางและเมื่อจรวดถูกปล่อยให้ลอยขึ้นไปในอากาศมันก็จะถูกปะทะด้วยแรงลมที่มาจากทุกทิศทุกทางเช่นเดียวกันก็เลยทำให้จรวดนั้นส่ายไปส่ายมาไม่คงที่ดังนั้นการติดครีบหางจะช่วยให้ลมนั้นออกมาทางเดียว ประโยชน์ของครีบหางหรือว่าฟินก็คือช่วยบังคับทิศทางให้จรวดขวดน้ำพุ่งขึ้นไปในทิศทางที่เราต้องการนะครับถ้าไม่มีครีบหางจรวดก็จะพุ่งขึ้นแล้วครับแต่ว่ามันไม่มีทิศทางเหมือนกับที่ตั้มเอ๋ยและเก็ตได้ทดลองส่งจรวดขวดน้ำเปล่าให้ลอยขึ้นไปนั่นแหละครับ นอกจากนี้ก็ยังเหมือนกับบั้งไฟอีกด้วยนะครับน้องๆการที่จรวดขวดน้ำของเราจะเคลื่อนที่ได้ดีนั้นครีบหางก็จะต้องมีการออกแบบให้มีความเหมาะสมกับตัวจรวดด้วยวัสดุที่จะนำมาทำครีบหางนั้นควรจะเป็นวัสดุที่แข็งและก็เบาอย่างเช่นพลาสติกเพื่อที่เมื่อจรวดเคลื่อนที่ไปในกระแสลมและอากาศที่ไหลผ่านก็จะคงที่สร้างสมดุลให้กับตัวของจรวดทำให้จรวดนั้นเคลื่อนที่ไปในทิศทางที่กำหนดนั่นเองครับ
แล้วในเรื่องของเหตุผลหรือว่าข้อดีของการจดบันทึกเนี่ยมันเป็นยังไงครับ
โอ้โห ตรงนี้ดีมากๆเลยสำหรับโดยเฉพาะน้องที่สนใจจรวดขวดน้ำนะคะ แล้วก็จะเข้ามาแข่งขันกับเรา
ครับ
การจดสถิติเนี่ยจะดีมาก ตอนนี้นะ ใช้แรงดัน 40
ครับ
อัดอากาศเข้าไป 40 ปอนด์ปุ๊บ จรวดวิ่งไปตกตรงนี้ อ้าว 40 ตกตรงนี้ แต่ถ้าเราอยากให้จรวดอะไปได้ไกลกว่านี้ เราควรจะเพิ่มหรือจะลดแรงดันเท่าไหร่ก็คือเราต้องจดบันทึก
เพิ่ม นี่ก็คือขั้นตอนสุดท้ายใช่ไหมฮะในการติดฟิน
ใช่ค่ะ
แล้วก็นอกจากนั้น
ก็มาประกอบ
มีการคำนวณหรืออะไรอีกหรือเปล่า
ใช่ประกอบเสร็จเราก็ต้องมาหาจุด ถ่วงนะคะ ที่สามารถทำให้จรวดเนี่ยนะคะ
จุดถ่วง
มีน้ำหนัก
ยังไงครับ
เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ อย่างลำนี้เราหาจุดถ่วงได้แล้วนะคะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า CG นะคะ
จรวดที่ดีนั้นจะต้องสามารถพุ่งไปข้างหน้า หรือว่าทิศทางที่เรากำหนดเอาไว้ได้อย่างถูกต้องและก็แม่นยำโดยจะไม่พุ่งเฉไปเฉมา ซึ่งการประดิษฐ์จรวดเพื่อให้พุ่งไปไกลตามที่เราต้องการนั้น มีปัจจัยหลายอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ อย่างเช่น ลักษณะของครีบหาง ความยาว น้ำหนัก ลักษณะของหัวจรวด และจุดสมดุลระหว่างศูนย์ถ่วงที่เรียกย่อๆว่า CG และจุดศูนย์กลางแรงดันที่เรียกย่อๆว่า CP อธิบายด้วยแบบนี้นะครับ จุดศูนย์ถ่วงหรือว่า Center of Gravity ก็คือจุดรวมน้ำหนักทั้งหมดของวัตถุถ่วงลงจุดเดียว เราสามารถหาจุดศูนย์ถ่วงของจรวดของเราได้อย่างง่าย โดยการนำเอาจรวดขวดน้ำมาผูกด้วยเชือกเส้นเล็กๆ ประมาณบริเวณตรงกลางของจรวดก่อนนะครับ จากนั้นก็ให้ถ่วงน้ำหนักทั้งสองของจรวดให้เท่ากัน โดยเลื่อนเชือกไปมาเพื่อให้ได้ตำแหน่งที่สมดุล นั่นคือจุดศูนย์ถ่วงของจรวดครับ จุดศูนย์กลางแรงดันหรือ Center of Pressure ก็คือจุดที่เสมือนเป็นแรงดันลมที่ผ่านตัวจรวด เนื่องจากบริเวณด้านท้ายของจรวดนั้นจะมีการติดครีบหาง เราสามารถจะหาจุดศูนย์กลางแรงดันได้ โดยใช้เชือกเส้นเล็กๆ ผูกที่แผ่นกระดาษนั้นอย่างหลวมๆ แล้วก็เลื่อนไปมาเพื่อหาจุดที่สมดุล และนั่นก็คือจุดศูนย์กลางแรงดันนั่นเองครับ จรวดที่ผ่านการคำนวณเพื่อหาจุดต่างๆดีแล้วเนี่ยจะมีจุดศูนย์กลางแรงดันอยู่ที่บริเวณด้านหลังจุดศูนย์ถ่วงเสมอนะครับ จรวดจึงเคลื่อนที่ด้วยความนิ่งไม่ส่ายไปส่ายมานั่นเอง
พี่คะและอย่าง ปริมาณแรงดันที่อัดเข้าไปในจรวดขวดน้ำเนี่ยค่ะ ควรที่จะเป็นเท่าไหร่คะที่จะแบบว่าสมบูรณ์แบบที่สุด
อ๋อ
การอัดอากาศเข้าไปภายในจรวดขวดน้ำนี้ เขาจะใช้หน่วยวัดเป็นแรงดันปอนด์ต่อตารางนิ้วครับ ซึ่งจะใช้สัญลักษณ์ PSI ครับน้องๆ 1 ปอนด์ต่อตารางนิ้วก็คือความดันซึ่งเป็นผลจากแรง 1 แรงปอนด์กระทำต่อพื้นที่ 1 ตารางนิ้วนะครับ ความดันที่ใช้อัดเข้าไปภายในจรวดนี้ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของการปล่อยจรวดว่าต้องการจะให้ไปได้ไกล หรือว่าจะให้ไปถึงจุดหมายอย่างแม่นยำถ้าต้องการจะให้ไปไกลนะครับก็ต้องเพิ่มแรงอัดมากขึ้น แต่แรงดันที่ทางอพวช.กำหนดในการแข่งขันก็คือ 40 ปอนด์ต่อตารางนิ้วครับน้องๆ ในขณะที่จรวดเคลื่อนที่อยู่ในอากาศนั้นจรวดจะใช้พลังงานที่สะสมอยู่ภายในแต่เมื่อพลังงานหมดจรวดก็ยังคงเคลื่อนที่ไปได้อีกสักระยะหนึ่งนะครับน้องๆซึ่งแรงที่ทำให้จรวดเคลื่อนที่นั้นเรียกว่าแรงเฉื่อยครับ แรงเฉื่อยก็คือแรงที่จะคงสภาพการเคลื่อนที่ของวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่อยู่ให้เคลื่อนที่ต่อไปในทิศทางเดิมด้วยอัตราเร็วเท่าเดิมและจะตกลงสู่พื้นดินด้วยแรงดึงดูดของโลกนั่นเองครับ ช่วงหน้าตั้มเอ๋ยและเก็ตจะไปทดลองทำจรวดขวดน้ำและปล่อยจรวดกัน
ช่างคิด ช่างสังเกต
เออพี่ครับ แล้วกระแสลมเนี่ยฮะ มันมีความสำคัญยังไงเหรอครับ ในการยิงจรวดขวดน้ำครับ
จรวดขวดน้ำนั้นมีปัจจัยภายนอกเข้ามาเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่ไปในอากาศอีกด้วยนะครับนั่นก็คือกระแสลม ทิศทางและความเร็วของกระแสลมก็มีส่วนสำคัญในการเคลื่อนที่ของจรวดครับน้องๆถ้าหากว่าเราปล่อยจรวดในทิศทางตามกระแสลมจรวดก็จะพุ่งเร็วขึ้นเพราะว่ามีกระแสลมเป็นตัวช่วยผลักอีกทีนึงแต่ถ้าหากว่าเราปล่อยจรวดในทิศทางที่สวนกับกระแสลมจรวดก็จะเคลื่อนที่ได้ช้า เนื่องจากมีแรงต้านที่เข้ามาปะทะกับจรวดดังนั้นถ้าจะปล่อยจรวดแล้วก็ควรจะสังเกตทิศทางและกระแสลมก่อนนะครับไม่อย่างนั้นแล้วก็จรวดที่ปล่อยไปก็อาจจะไปไม่ถึงจุดหมายที่เรากำหนดหรือว่าอาจจะขึ้นไปได้ไม่ไกลและก็ไม่สูงนักเนื่องจากแรงต้านที่มาปะทะนั่นเองแหละครับน้องๆ
แล้วการวางมุมองศานี้ต้องทำยังไงคะถึงทำให้จรวดไป
สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่เป็นปัจจัยให้จรวดเคลื่อนที่ไปในอากาศนั้นก็คือองศาของการยิงครับเพราะจรวดจะพุ่งไปได้ไกลในวิถีโค้งที่เหมาะสมนั้นจะต้องใช้มุมยิงที่เป็นโปรเจกไทล์ครับน้องๆนั่นก็คือมุมยิงที่ทำมุม 45 องศากับพื้นดินนั่นเองนอกจากนี้การออกแบบรูปทรงของจรวดหรือที่เราเรียกว่า Aerodynamic อันนี้ก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวจรวดเองอะค่ะ
อืม
เวลาวิ่งไปมันก็จะต้านลมโดยอัตโนมัติ ฉะนั้นเราก็ต้องทำให้ตัวจรวดเนี่ย
ครับ
แหวกอากาศได้ดีที่สุด
เหมือนเครื่องบินป่ะครับ
ก็คือหัวแหลมใช่ไหมครับ
ถูกต้องเราต้องมาดูที่หัวค่ะ
อ๋อ
หัวจะทำให้ จรวดเนี่ยค่ะแหวกอากาศไปได้
เหตุผลที่ต้องออกแบบให้จรวดมีส่วนหัวเป็นทรงแหลมก็เพราะอย่างนี้ครับน้องๆ ในขณะที่จรวดมีการเคลื่อนที่จรวดจะมีแรงต้านจากอากาศซึ่งก็คือแรงที่อากาศกระทำต่อวัตถุใดๆที่มีการเคลื่อนที่นั่นเองครับดังนั้นเพื่อเป็นการลดแรงต้านของอากาศผู้ประดิษฐ์จรวดจึงต้องสร้างให้ส่วนหัวของจรวดนั้นมีลักษณะเรียวแหลมยังไงล่ะครับ
พี่ว่าเราลองไปยิงกันดีกว่าว่าจรวดลำนี้จะยิงออกมาแล้วทิศทางจะเป็นยังไงบ้าง
จะเบี้ยวแค่ไหนครับ
One two one two three
อ้าว เห็นไหมคะ ไปแล้ว
เราไปดูมังกรบินกันดีกว่าครับ
Head out on the highway, looking for adventure, and whatever comes our way.
2
Yeah, darling, go make it happen.
1
Take the world in a love embrace. Fire all of your guns at once and explode into space. I like smoking lightning. Heavy metal thunder, racing with the wind, and the feeling that I'm under. Yeah, darling, go make it happen. Take the world in a love embrace. Fire all of your guns at once and explode into space.
เกร็ดวิทย์ติดกองถ่าย
เย็นเลย
เกต สังเกตปะพอเราเล่นจรวดขวดน้ำใช่ไหมดูสิ ผิวดำกันเลยทีเดียว
ไม่คือถ้าผมกับพี่ตั้มนะเท่าที่ดูผมกับพี่ตั้มก็คือแบบอ่ะดำดำโอเคดำผมยอมรับเนี่ยดำขึ้น แต่สำหรับพี่เอ๋ยคือแบบมัน เป็น ธรรมชาติของโลกนี้อยู่แล้ว
โอ้ยแหมเกต
มันเป็นธรรมชาติ
ยังไงนะคะก็ต้องขอบคุณพี่ตั้มกับเกตด้วยที่ชมเลยว่าสวยนะคะ
มันเป็นธรรมชาติ ดำ
เฮ้ยพอพอเฮ้ยแต่ที่เอ๋ยพูดก็ถูกนะแก วันนี้เราเล่นกันกลางแจ้งทั้งวันเลยอะ
อยากรู้ว่า UV เนี่ยมันคืออะไรหรอ
เออ
ที่ทำให้เราดำที่เคยได้ยินมาเนี่ยมันคืออะไรสรุปแล้วอ่ะ
เอาแล้ว UV มาจากไหนอะ
เออ
UV นั่นก็คืออุลตราไวโอเลตเป็นแสงที่มาจากพระอาทิตย์
มาจากไหน
ใช่แล้วล่ะครับทุกคนทราบดีว่าแสงแดดมีคุณประโยชน์มากมายแต่น้องๆทราบไหมครับว่าแสงที่อยู่ในโลกของเราเนี่ยแบ่งออกได้เป็น7สีด้วยกันนั่นก็คือม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดและแดงซึ่งก็คือสีรุ้งที่เราเคยเห็นกันหลังฝนตกนั่นเองนะครับ นอกจากนี้ยังมีแสงอีก 2 ชนิด คือแสงที่อยู่ใต้แสงสีแดง คือแสงอินฟราเรดที่เราไม่อาจมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะครับ ซึ่งแสงอินฟราเรดนี้จะเป็นคลื่นที่เราใช้ประโยชน์ในทางวิทยาศาสตร์มากมายในปัจจุบันนั่นเองแหละครับน้องๆ ส่วนแสงอีกแสงหนึ่งนะครับ เราเรียกกันว่ารังสีเหนือม่วง นั่นก็คือแสงที่อยู่เหนือแสงสีม่วงขึ้นไป หรือที่เราคุ้นหูกันก็คือแสงอัลตราไวโอเลตหรือว่าแสง UV นั่นเองแหละครับน้องๆ วิธีป้องกันแสง UV ก็คือควรจะหลีกเลี่ยงแสงแดดในช่วงเวลา 10 โมงเช้าถึง 3 โมงเย็นนะครับ เพราะว่าช่วงดังกล่าวนั้นจะมีปริมาณของแสง UV มากกว่าช่วงเวลาอื่นของวัน แต่ถ้าจำเป็นจะต้องออกไปกลางแดดแล้วก็ควรจะสวมเสื้อแขนยาว กางเกงขายาว ใส่หมวกปีกกว้าง กางร่ม แล้วก็พยายามอยู่ในที่ที่มีร่มเงา รวมทั้งสวมแว่นตาเพื่อป้องกัน แล้วก็ทาครีมกันแดดที่อย่างน้อย 30 นาทีล่วงหน้าเข้าไป อันนี้ก็จะสามารถลดความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งผิวหนังได้นะครับน้องๆ
Fly me to the moon and let me sing among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. What's that? In other words, baby, kiss me.
จรวดขวดน้ำนั้นสอนให้เรารู้จักคิด รู้จักสังเกต และเป็นนักประดิษฐ์ที่ดี และรู้จักการจดบันทึกจากการที่เราได้ทดลองยิงจรวดในแบบต่างๆกัน เพื่อนำผลที่ได้ในแต่ละครั้งมาเปรียบเทียบ และหาข้อสรุปที่ดีที่สุด เพื่อประดิษฐ์จรวดขวดน้ำที่มีประสิทธิภาพอย่างที่ต้องการ จรวดขวดน้ำยังฝึกเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ สร้างแรงบันดาลใจ เพราะไม่แน่ว่าวันหนึ่งน้องๆอาจจะกลายเป็นนักประดิษฐ์ที่เป็นกำลังสำคัญของประเทศ หรืออาจจะเป็นนักบินที่เก่งและเป็นคนดีของประเทศต่อไปในอนาคตอีกด้วยนะคะ ที่สำคัญการจะเล่นจรวดขวดน้ำให้สนุกและปลอดภัยนั้น ก็ควรจะอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่ และเล่นในพื้นที่โล่ง หรือสนามกว้างๆ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นกับตัวเราและผู้อื่นอีกด้วย